รถตุ๊กตุ๊กบรรทุกถ่าน พอถึงสะพานกระตุกกระตุก สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูแอดอีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้หน่วยคมนาคมค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะคมนาคมหมายถึงอะไร คมนาคมหมายถึงการเดินทางติดต่อขนส่งจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งนะคะ โดยการเดินทางให้เหมาะสมกับสถานการณ์ได้ 3 ทางนะคะ 1 ทางบก 2 ทางน้ำ 3 ทางอากาศนะคะสำหรับยานพาหนะทางบกได้แก่ รถยนต์นะคะ รถจักรยาน รถจักรยานยนต์ รถประจำทาง รถตู้ รถไฟ รถบรรทุกนะคะ ต่อไปนะคะ ทางน้ำคือเรือนะคะ แล้วก็ทางอากาศก็จะมีเครื่องบินกับเฮลิคอปเตอร์นะคะ เพื่อความปลอดภัยในการเดินทางนะคะ เด็กๆจะต้องปฏิบัติตามกฎจราจร เมื่อเห็นสัญญาณไฟแดง รถยนต์จะต้องหยุดนะคะ เราถึงจะข้ามไปได้ เมื่อสัญญาณไฟแดงเปลี่ยนเป็นสัญญาณไฟเขียว เราจะข้ามถนนได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังก่อนที่จะข้ามถนนนะคะ เราต้องดูแลตนเองในการเดินทาง ก่อนจะจบคลิปนี้เรามาท่องคำคล้องจองกันนะคะ หนูจ๋ารู้ไหมเดินทางไปมา พวกเราเรียกว่าคมนาคม 1 ท้องถนนใช้รถยนต์ขับ 2 แม่น้ำลำคลอง ใช้เรือล่องไป 3 ทะเลใหญ่เรือแพก็ได้ 4 ขี่จักรยานบนลานกว้าง 5 บนท้องฟ้า เครื่องบินบอลลูน สุดท้ายนี้เด็กๆมาโรงเรียนอย่างไรคะ คุณครูจะให้เด็กๆวาดรูปยานพาหนะที่เด็กๆใช้เดินทางมาโรงเรียน วาดเสร็จแล้วให้ระบายสีให้สวยงาม และส่งมาให้เพื่อนๆและคุณครูดูในไลน์กลุ่มนะคะ คุณครูจะรอดูนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ